안 녕하 세 요 สวัสดีค่ะพบกับช่องพากันติ่ง Channel
안 녕하 세 요 สวัสดีค่ะพบกับช่องพากันติ่ง Channel วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว
วัน อย่าดมกันค่ะทุกคน
ใช่ แบบตั้งแต่ไม่ได้เจอกันนาน ตั้งแต่ปิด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 เทอมใช่
ปิดปิดเทอมค่ะ ถึงมันก็ยัง
วันนี้ก็เจอกันแล้วคิดถึง miss you นะคะ
เบลอ
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมา reaction เอาใหม่ได้ไหม
เดี๋ยว reaction วันนี้เราจะมา reaction ค่ะ เป็นเป็นตัว เอ็ม วี ของ Let Me In ใช่
ลืมอิน
เย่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 เป็น
เย้เย้เย้
ถ้างั้นเป็น ENHYPEN อ่าใช่ ENHYPEN Let Me In ค่ะ
อ่า รอเพลงนี้มานานมากเลยอ่ะจะเดย์แล้วเดย์แล้วนี่วะ
ใช่ว่าใช่ว่าใช่ว่า ถ้างั้นเราไปได้แล้ว ถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยมึงตื่นเต้น
ไม่ต้องดูนะ
ว้าวอะไรวะกันฝนเหรอ
กันศาสตร์ สอง Let me in
Let me in โอ้ย
โอ้ยชุดสีฟ้า เป็นตรีม
โอ้ยสองคนเลย
ฟังฟังของ Let Me In อันนั้นคือแบบว่าจะลองได้แล้วอะ
โอ้ยมึงคลิปดีจัง
ใช่ปะ
โอ้ยมึงหล่อทุกคนเลยอะ
อะไรอะน้ำน้ำเหมือนมันเรืองแสง เฮ้ย วันนี้อากาศก็จะลมพัด ชิวๆค่ะผมฟูนิดนึง
โอ้ย
น้องยักคิ้วด้วยมือ
โอ้ ย ตีมอวกาศแล้วเนี่ย โอ้
โอ้ยจองวอนดีมากเลยอ่ะ
ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ยมึง
น่ารักทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ยนิกกี้นิกกี้ โอ้ยเจเจเจมึงเจ
น่ารักเนาะ
โอ้ยจองวอนอ่ะ
มีในป่าด้วยเหมือนแนวแวมไพร์นิดนึง
อุ้ย
ต้องเห็นดีนะ
ใจเย็นนะ
โอ้ยน่ารัก
โอ้ย
โอ้ เฮ้ยขวนปะเฮ้ยใช่
มึงทำเอ็ม วี ดีมากเลยอ่ะ
ขวดเมื่อกี้ขวนหน้าด้วย
โอ้ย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 มึงฮีซึ
ชุดแบบชุดอวกาศนะใช่ปะ
โอ้ยสอง
น้องน่ารัก
โอ้ยโอ้ยดีหมดเลยอ่ะ
โอ้ ย อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยกล่องไอ้หน้าของ ที เอ็กซ์ ที อะ
โอ้ยโอ้ยต้องมา
ใช้ไฟฉายส่อง
โอ้ยแจ็ค กูรอแจ็คมานานแล้วเนี่ย โอ้ยแสงแสบตาต้องเอาแว่นกันแดด
เหมือนแบบว่าอยู่ในตู้กระจกเหรอเหมือนตู้โชว์เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเคยไปสวนสัตว์มาแล้วเขาจะเอางูไว้ในตู้นั้นอะ
อ่า
ไม่เหมือน ใช่ไหม
ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่รู้อะ
ไม่ใช่แบบได้เป็นตุ๊กตาเหรอ
กูไม่รู้อะเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย หล่อแรง
มีเลเซอร์ด้วย ตู้กระจกเหรอ
อ๋อมันหนีออกมาปะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยมึง
โอ้ ยชุดนี้ดีมากกูชอบชุดนี้มาก
ชอบมากเลยเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
จองวอนลูก เบาได้เบา โห
โอ้ย คือเราชอบฟันฮีซึงจริงๆเลย
<laughs>
แบบมีเสน่ห์มาก
น่ารัก้
โอ ย ชอบใครอ่ะลูก อยากเป็นตัว
น่ารักจัง โอ้ย นี่ชวนทั้งวงอ่ะ
ใช่ไหมคิดเหมือนกูเลย
ใช่ว่า คือหล่อทุกคนเลยทุกคนแบบมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมาก ได้แล้ว
อืมเฮ้ยเฟนพร้อมกันเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ยมึงโอ้โอ้
น่ารักน่ารักน่ารักมาก
ขอทั้ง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 กล่องเลยค่ะ
เฮ้ยเนี่ยตู้แตก
อะไรอ่ะ
ตู้แตก ตู้แตกกระจกแตกเลย
จบแล้วเหรอ
อีกได้ไหม
จบแล้ว
อีกได้ไหม
จบหรือยังอ๋อ
จบแล้วจบแล้ว
โอ้ยจบไปแล้ว
ก็จบไปแล้วนะคะกับ Let Me In ใช่ดีมาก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 ชุดแบบเสื้อแบบนี้คือดีมากชอบมากเลย
ดีมากค่ะ ดีมาก ใช่ปะใช่ปะคือแบบว่าเพลงทำดีมาก ดีมากอ่ะ
ทำดีเพลงทำดีมาก
เอ็ม วี ดีมากอ่ะชอบอ่ะคือแบบหน้าแบบโคตรโคตรปังเลยอ่ะ
ใช่ไหม น้องน่ารักจังเลยอ่ะ ใช่
เขินอ่ะ
เอ็ม วี นี้คนดูเยอะอยู่ เยอะเยอะ
เพลงนี้แลดูปังอ่ะทุกคนว่าปะแบบอืมดี
ใช่ แต่พอพอกับไม่ได้เลยเพลงเดบิวต์
ใช่ใช่
ใช่ปังปังแต่ปังปัง
แต่เพลงนี้แลดูแบบว่าแลดูฮอตอ่ะแลดูแบบ
ปัง ดูฮอตดูร้อนมากค่ะดู so hot
โอ้ ย boyfriend อะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ว่าเพลงนี้คือดีมากแบบคือวันหนึ่งจะต้องเปิดประมาณสามถึงแบบสี่ห้าครั้งอ่ะเอง
อืมอืม
ดูทุกวันจริงๆไม่รู้ทำไม
เพราะอ่ะแล้วคือแบบคือฟังทุกวันไม่เท่าไหร่คาดหวังกับ เอ็ม วี มากคือรออ่ะเข้าใจปะ
ใช่ไหมแล้วเขาก็ทำอ่ะแบบโอ้
คือว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
น่ารักโอ้ยโอ้ย
ดีมากค่ะทุกคน
อ่ะ dead air ไปหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เด็ด
subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็บ๊ายบาย
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย